อ่าไหนๆพูดเรื่องอบจต่ออีกนิดหนึ่งนะคุณพิมพ์มีประเด็นที่จังหวัดเชียงรายอันนี้ก็น่าสนใจนะ
ช้างชนช้าง
ช้างชนช้างเลยเนี่ยนะครับก็จริงๆก็เป็นไทยรักไทยเดิมด้วยกันนั่นแหละนะแต่ว่าก็ธรรมดานะเก้าอี้มันมีที่เดียวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีคนอยากเป็นมากกว่าหนึ่งก็ต้องแข่งกัน ล่าสุดนี้นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับคือยี่สิบสองธันวาคมเนี่ยจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเชียงรายและผู้สมัครสจเชียงรายที่จะลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย นะครับที่ห้องประชุม สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับในการแถลงข่าวจะเปิดตัวผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยคือนางสลักจิตติยะไพรัตน์
ค่ะ
คนนี้เป็นอดีตนายกอบจเชียงรายแล้วก็เป็นภรรยาของนายยงยุทธติยะไพรัตน์อดีตประธานรัฐสภาสสเชียงรายหลายสมัยนะครับซึ่งก็ถือว่ามีความใกล้ชิดเบอร์ต้นๆเลย
ค่ะ อืม
นะกับนายทักษิณชินวัตรนะอันนี้เขาจะเปิดตัวคุณสลักจิตนี้นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาตัดสินใจว่าลงเอยที่คุณสลักจิตติยไพรัตน์ภรรยาคุณยงยุทธเนี่ย
จ้า
ก็มีกระแสข่าวว่า นายยงยุทธเองเนี่ยจะผลักดันนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์อดีตปลัดกระทรวงแรงงานที่เคย ทำงานใกล้ชิดกับนายยงยุทธสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตอนนั้นนายบุญชอบเนี่ยรับราชการอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก่อนจะโยกจากหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงไปอยู่เป็นปลัดกระทรวงแรงงานนะ คือคือเชียงรายเนี่ย เดิม เดิมเนี่ยเพื่อไทยทั้งจังหวัดเหมือนกัน
ค่ะ
แต่พอมาคราวที่แล้วเนี่ยถูกส้มเนี่ยแบ่งไปหลายพื้นที่เลย
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีการจัดกำลังกันใหม่นะ คู่แข่งสำคัญเนี่ยก็คือนายกอบจคนปัจจุบันนี่นะครับนี่ก็เป็น เส้นทางเนี่ยก็คือพวกไทยรักไทยเดิมด้วยกันนั่นแหละนะ
ค่ะค่ะ
นายกอบจคนปัจจุบันนี้นะครับสมัยปัจจุบันคือนางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นะ ซึ่งตอนนี้ลาออกแล้วเนี่ยนะเป็นอดีตนายกอบจเชียงรายสมัยที่ผ่านมานะ เขาก็ จะต้องสู้กันแหละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทางไทยรักไทยตัดสินใจแล้วนะครับมอบอำนาจให้นายยงยุทธเลือกว่าจะให้ใครลงสรุปแล้วมาลงเอยที่ภรรยาตัวเอง
เหรอ
อืม
เลือกเมียตัวเองใช่ไหม
อ่าก็อาจจะมีเหตุผลหลายอย่างอะไรนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืม
ค่ะ อ่ะนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวแต่เดี๋ยวคุณทักษิณน่ะจะไปที่เชียงใหม่
อ่า
วันจันทร์อังคารพุธยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าไปช่วยนายกกองที่ไม่ใช่คุณปรเมศไปช่วยนายกกองพิชัยมั้งให้จำชื่อไม่ผิดนะ
อ่า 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 อ่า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 
อ่าหาเสียงนะคะเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาส่งนายกกอง
อืม
ลงป้องกันเก้าอี้อีกครั้งหนึ่ง
เป็นเป็นนายกอบจเดิมอยู่แล้วนะ
ใช่แกลาออกก่อนคู่แข่งคนสำคัญก็น่าจะเป็นพรรคประชาชนนะคะ
อ่า อ่าคือเป็นนายกอบจเดิมแต่ก็สถานการณ์ก็ประมาทไม่ได้ไงเพราะว่ากระแสของที่เชียงใหม่เนี่ยกระแสพรรคส้มเขาก็แรง
ใช่
นะโดยเฉพาะในเมืองในเขตเมืองเนี่ยนะ
บ้านคุณทักษิณไงลูกชายคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะคะ
อ่าสันกำแพงอ่ะ อืม
ได้สสไปแต่ว่าแกไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยไงแกอยู่พรรคก้าวไกลเดิมหรือพรรคประชาชนแล้วก็อย่างที่บอกไปอันนี้เช็คแล้วว่าตัวตัวนายกกองเองเนี่ยแกก็มีคดีที่ปปชแกชี้มูลด้วยแต่เอาละยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาก็ถือว่ายังยกประโยชน์ให้จำเลยอยู่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อืม อืม อ่า อืม ครับ
นะคะ พาไปดูการ์ตูนฟันน้ำนมค่ะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มัน เพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง สาม คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์